รูนี่สวนเสียงวิจารณ์ชี้คนมอง ยอเคเรส ผิดประเด็นชี้มีค่ากับปืนมากกว่าที่คิด เวนรูนี่อดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษออกโรงปกป้องวิกเตอร์ ยอเคเรส หลังเริ่มมีเสียงวิจารณ์เรื่องจำนวนประตูโดยย้ำชัดว่ากองหน้ารายนี้มีบทบาทสำคัญกับอาร์เซนอลมากกว่าที่หลายคนมองเห็นจากสถิติบนหน้ากระดาษ ยอเคเรสย้ายจากสปอร์ติงลิสบอนมาร่วมทัพปืนใหญ่ด้วยความคาดหวังสูงแม้ช่วงแรกจะยิงประตูได้ต่อเนื่อง แต่เมื่อผลงานดรอปลงเสียงตั้งคำถามก็เริ่มดังขึ้นว่าเขาคุ้มค่าหรือไม่กับระบบของมิเกลอาร์เตตา รูนี่ออกมาพูดในรายการว่าการตัดสินกองหน้าจากจำนวนประตูเพียงอย่างเดียวเป็นการมองเกมที่แคบเกินไป รูนี่กล่าวว่า คนมักจะโฟกัสกันเร็วมากว่าเขายิงได้กี่ประตู แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นในการที่เขาช่วยทีม อดีตดาวยิงแมนยูไนเต็ดชี้ให้เห็นถึงบทบาทนอกเหนือจากการจบสกอร์ของยอเคเรส ทั้งการเพรสซิ่ง การเคลื่อนที่และการดึงตัวประกบ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในแทคติกของอาร์เซนอล เขาทำอะไรหลายอย่างที่คุณอาจไม่ทันเห็น แม้แต่ในเกมล่าสุดเขาคอยดึงเซนเตอร์แบ็กสองคนอย่างทาคอฟสกีกับคิน ซึ่งมันช่วยสร้างพื้นที่ให้เบอร์สิบหรือปีกที่ตัดเข้าด้านในได้เล่นง่ายขึ้น สำคัญกับทีมแม้ไม่หวือหวา รูนี่ย้ำว่ายอเคเรสคือผู้เล่นที่ช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายขึ้นแม้งานของเขาจะไม่ใช่สิ่งที่สะดุดตาแฟนบอลเสมอไป ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่สำคัญกับอาร์เซนอล เขาทำงานในบทบาทที่ช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเล่นดีขึ้น แค่ว่ายังไม่ได้ประตูตามที่หลายคนคาดหวังจากเขาเท่านั้นเอง บางทีคุณอาจไม่เห็นมันชัดมันอาจไม่ใช่อะไรที่หวือหวาแต่เขาคอยดึงตัวประกบของเซนเตอร์แบ็กอยู่ตลอด อย่างไรก็ตามรูนี่ก็ยอมรับตรงไปตรงมาว่ายอเคเรสยังต้องพัฒนาและยิงประตูให้มากกว่านี้ เขาจะทำได้ดีกว่านี้ไหม แน่นอนเขาควรยิงได้มากกว่านี้ไหม ในทีมแบบนี้ใช่เขาควร ถ้าปืนได้แชมป์เขามีส่วนแน่นอน รูนี่ทิ้งท้ายอย่างมั่นใจว่า หากอาร์เซนอลประสบความสำเร็จ ในฤดูกาลนี้ยอเคเรสจะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญอย่างแน่นอน แต่ถ้าอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกได้ในท้ายที่สุด ผมคิดว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญกับความสำเร็จนี้แน่นอน